ฉันจะเป็นสีสีขาวดำตรงนั้นอะมันเต้นแรงสุด
น้องฉันคนนี้อาชีพจีจีนัดกุล น่ารักสดใสและมีหัวใจแสนดี ขายเสื้องานแคทไม่มีทางจนแค่ตัวเดียว
เฮ้ยมันเต้นอยู่สองท่าเนี่ย
วันที่เก้านี้มียอมีรวยแน่ๆเชียว
เฮ้ยขอเปลี่ยนตัวก่อน
กดพีไปแล้วจะได้เซลฟี่อีกด้วยนะลายทรงลายเซ็นก็มาและยังเขียนการ์ดให้อีกไง
เป็นตัวล่างก่อน
ตัวสามก็มาตัวสี่ก็มาชิยังไว้เฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงนัดกุลจะขายหมดแล้วคอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
เสื้อคอตตอนคอตตอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
เฮ้เฮ้เฮ้
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุลมันต้องอย่างนี้สิโว้ย
เปลี่ยนตัวดิ
โอ้ยใครๆเขาก็ซื้อหนึ่งตัวสองตัวเขาก็ซื้อร่ำรวยเงินทองกันทุกคนน่ะ ซื้อแล้วมีทอนวันต่อต่อกันได้ไหมซื้อเสื้อนัดคุณหน่อยไหมไม่งั้นกูเหมาหมดแล้วโอ้ยถ้าเมาแล้วอดนะไม่ได้เซลฟี่กับจี้นะเดี๋ยวอดได้การ์ดลายเซ็นนะอีกสองสามตัวซื้อเลยไหมเมื่อวานเพิ่งเปิดพรีไปคนสั่งซื้อเยอะไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้ขายแทบจะหมดแล
เว้ยไปเปลี่ยนเป็นตัวตัวตัวบนค่ะ ไม่เต้นตามแล้ว ได้ไง เสื้อคอต้ตอน
วที่นัดกุล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
เฮ้เฮ้เฮ้
คอตตอนเสื้อคอตตอนที่นัดกุล
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
ได้ข่าวว่าคุณชอบจีผมจีคุณคุณซื้อไหมอะต้องเข้าถึง
คุณชอบไหมอ่ะเออ
signature layer cotton เข้าใจไหมอะไปเจอเสื้อ cotton ผมอยากกดอะหมายถึงกด P อะไปหาจีจีนัดกุลงาน cat T-shirt วันที่เก้าได้ไหมอะโอ้ยรีบกด
อ่ะ
P เดี๋ยวจะน้อยจีนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยขายเสื้อ cotton ที่บูธจอยจอยรีบซื้อทั้งหมดเดี๋ยวน้อยซื้อแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ซื้อ
ใส่แล้วก็ซื้อเออ
เสร็จแล้วก็กลับเสร็จแล้วก็กลับ limited อะเลมีติดซื้อเสื้อ cotton จีนัด
เลมิติดเลดี้ติด เฮ้ยจบแล้วเหรอยังไม่เสร็จเลยอ่ะสนุกอยู่เลยอ่ะ